สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พบกับครูภาค่ะ กับวิชาคณิตศาสตร์ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ที่เด็กๆเรียนนับวิชาคณิตศาสตร์นับเลขหนึ่งถึงเลขสิบเด็กๆได้ฝึกกันบ้างหรือยังคะ เด็กๆต้องฝึกให้คล่องนะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องฝึกนับเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะ เพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์คือการนับเลขค่ะ เป็นยังไงคะ ถ้าเด็กๆนับเลขได้แล้วหนึ่งถึงสิบเด็กๆก็ต้องรู้จำนวนเลขที่ครูภาสอนไปนะคะ ว่าเลขหนึ่ง มีจำนวนของเท่าไหร่ วันนี้ครูภาจะมาทบทวนค่ะ วันนี้นะคะครูภามีลูกบอลมาให้เด็กๆด้วยนะคะ อันนี้คือสีแดงนะคะ อันดับต่อไปคือสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีม่วง แล้วก็สีฟ้า ลูกบอลคืออุปกรณ์แทนจำนวนภาพที่ครูภาจะบอกว่าทบทวนให้เด็กฝึก นับจำนวนเลขนะคะ นับจำนวนเลขแล้วก็ฝึกนับภาพด้วยค่ะ วันนี้ครูครูภานะคะ ครูภาใช้ลูกบอลค่ะ เด็กๆใช้ลูกบอลอ่าถ้าครูภาบอกว่า เลขหนึ่งครูภาจะทบทวนแล้วนะคะ เลขหนึ่งค่ะ เราต้องใช้สิ่งของก็คือลูกบอลหนึ่งลูก ถูกไหมคะ เด็กๆ เด็กๆอาจจะใช้ อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่อยู่ที่บ้านนะคะ เป็นการแสดงจำนวนของให้เท่ากับตัวเลข แต่วันนี้ครูภาใช้ลูกบอลนะคะ ต่อไปค่ะ เลขสองเอาละค่ะเด็กๆ เรามาดูกันสิคะว่าเลขสองของครูภาเนี่ยค่ะ เด็กๆคิดว่าครูภาจะใช้ลูกบอลกี่ลูกดีนะ เอานะคะ เลขสองค่ะ ครูภาก็จะหยิบเลยนะคะ หยิบค่ะ เลขสองหนึ่งสองเห็นไหมคะครูภาใช้ลูกบอลสองลูกเห็นไหมคะ เด็กๆอ้าวต่อไปนะคะ ต่อไปเลขสามเลขสามก็เหมือนกันค่ะ เราต้องใช้ลูกบอลนับเลยนะคะครูภาใช้ลูกบอลสามลูกค่ะครูภาขออนุญาตหยิบนะคะอ้าวเรามานับเลยนะคะ เลขสามหนึ่ง สองแล้วก็สามเห็นไหมคะ เลขสามเด็กๆเห็นไหมคะ เลขสามต้องมีจำนวนของถึงสามครูภาใช้ลูกบอลก็ต้องมีลูกบอลสามลูก เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูภาก็จะสอนวิชาคณิตศาสตร์หน้าสิบนะคะ ให้เด็กๆค่ะ เด็กๆคะครูภาก็ได้นำ แบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่สิบค่ะวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งครูบนก็ได้นำขึ้นกระดานมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ครูบนวาดขนมเค้กแล้วก็เลขสี่ค่ะการบ้านหน้าสิบก็คือการฝึกเขียนตามรอยเส้นปะเลขสี่นะคะเรามาดูกันเลยนะคะเลขสี่ เดี๋ยวครูพาขออนุญาตหยิบชอล์กนะคะหยิบชอล์กมาวาดให้เด็กดูนี่เด็กๆดูสิคะเหมือนตัวอย่างที่ครูพาบอกเลขสี่ที่ครูบนวาดก็ต้องมีสิ่งของสี่อย่างซึ่งครูบนก็ได้ยกตัวอย่างเป็นขนมเค้กน่าทานมากเลยแต่ก่อนอื่นเด็กๆต้องมานับก่อนนะคะ ว่าขนมเค้กมีกี่ชิ้นนับเลยค่ะหนึ่ง สองสามสี่เห็นไหมคะเลขสี่ก็มีขนมเค้กสี่ชิ้นค่ะเราเรามาฝึกเขียนเลขสี่เลยนะคะลากลงมาอย่างนี้ค่ะลากลงมาเฉียงๆนะคะแล้วก็ไปข้างหลังค่ะแล้วก็ลากเส้นตรงลงมาค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆลากดูวิธีการเขียนเลขสี่แล้วนะคะทีนี้เรามาลากตามเส้นปากกันเลยค่ะค่ะลากเฉียงๆลงมาแล้วก็ไปข้างหลังนะคะแล้วก็ลากลงมาตรงๆอ่าตัวที่สองค่ะลากลงมาเฉียงๆค่ะแล้วก็เขียนลงมาตรงๆอย่างนี้นะคะอ่ะค่ะอีกตัวนึงค่ะลากเฉียงๆไปข้างหลัง แล้วก็ลากลงมาตรงๆค่ะเด็กๆคะเมื่อเด็กๆเขียนเลขสีเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ระบายสีให้ครูพาด้วยนะคะเด็กๆอาจจะใช้สีแดงสีเขียวสีเหลืองตามจินตนาการนะคะเมื่อเด็กๆทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์หน้าสิบเรียบร้อยแล้วส่ง ภาพมาให้ครูพาด้วยนะคะครูพาฝากไว้เท่านี้ค่ะบ๊ายบาย